มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว มาเฮือนเอื้อยอีกแล้ว มาสะออน มาสะออน มาสะออนผัก ไป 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 ลาวไปแหย่ไข่มดแดงมาให้ ไปเบิ่ง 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 มา ไปเบิ่งนำกัน มาเบิ่ง มาเบิ่ง มาเบิ่ง
ไปจนล้ายังว่า
ว่าละ เอ้ย สะออนหลาย
งามคักไข่
เบิ่งงามกว่าอีหลีล่ะ เบิ่งพุ้นล่ะ
นี่ผักซอยอุดหนุน
เอ้ย มาอุดหนุนอยู่แล้ว มาอุดหนุนอยู่แล้ว
จ้า ผักปลอดสาร
งามคักงามแน่
คันผู้ได้มาก
มา มา พุ้นล่ะ จะไปสะออนเฮือนลาวหลาย อยู่ทางเทิงนี่แหละ อยู่หมู่บ้านเดียวกันกับรัตตี้ล่ะ
หลังขุนตะงามคัก
สิพาเบิ่งเบิดนี่ล่ะ เอ้ย มีคู่อย่างคู่แนว เบิ่ง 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 อันผักอีหยังก่อ
ผักกะแยง
ผักกะแยง เออ ผักกะเพรา กะเพราควาย หรือว่าอีหยังก่อคือ หรือว่ายี่หร่า ใบยี่หร่า มีคู่อย่างคู่แนว
งามแต่นี่นะ
แต่กี้ต้นบักแข้งลาวอยู่นี่ ลาวตัดถิ่ม ลาวปลูกใหม่พุ้น พุ้น มีคู่อย่างคู่แนวพุ้นละ ยาหนอกยานาง โอ้ย ว่าแต่ได้มาเฮือนลาวนี่ได้คลิปโลด ลาวกล้าใหม่ปลูกใหม่เรื่อยพุ้นน่ะ ชะออกชะอมพุ้นล่ะ โอ้ย มายามใดข้อยก็มาสะออน ปานว่าบ่ได้อยู่พัทยาเด้อเดี๋ยวนี้ อันนี้ผักชี ผักชีจีนติฮึ โอ้ย จะมันปลูกจั่งใดจะมางามกะดอกกะเดี้ย บัดข้อยปลูกอยู่เฮือนมาอันนี้แท้ ไปซื้อเขามางามๆ กะสลบสไลสไตโตด เบิ่ง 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 ข้อยสะออนหลาย เบิ่งหมากพริก หมากพริก หมากพริก เบิ่งแหน่เปียง ลาวมาเฮ็ดปลูกอีหยังก็งาม แต่แม่นแม่ใหญ่นี่ งึดหลาย เบิ่ง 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 ผักกระจ้อนลาว บ่หาแต่อยู่บ้านนอกเด้ พัทยาเด้ โอ้ย พี่จัน มาเก็บเอาผักขา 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 เออ ส่ำนี่ล่ะ พอกินกับตำบักหุ่งแซ่บๆ นี่ มาเก็บเอา ลิเอาเลย เบิ่ง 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 โอ้ย สารพัดสารเพ ข้อยสิย่างไปนี่ล่ะ ข้อยบ่เหยียบผักลาวดอก ข้อยอยากถ่ายให้หมู่เจ้าเบิ่ง เดี๋ยวไปเบิ่งสะระแหน่ลาว เบิ่ง เบิ่ง ลาวปลูกผักอันนี้ ผักอีหยังก็คือ คะน้า คะน้านี่แหม คะน้าฮ่องเต้บ่คือ แล้วเบิ่งเนี่ย เอา ลาวคือปลูกได้งามแท้ ข้อยสิมาเอาคะน้าฮ่องเต้เจ้าอยู่เด้อ คันมันใหญ่มานี่ จักว่าผักอีตู่ จักว่าผักอีหยัง มีคู่อย่างคู่แนว เบิ่งลาวเพิ่งตัดผักกระจ้อน ข้อยสิก็เหมาผักกระจ้อนลาวไปกิน เบิ่งหมากขี้ขอกขี้เคียพุ้นล่ะ เอ้ย พี่จัน หมากขี้เคีย โอ้ ข้อยสะออนหลาย เบิ่งหมากผอกหมากพริกลาว โอ้ย ปลูกไว้มุมใดแก่ใดก็เป็นหน่วยเป็นนี่เบิด งามเบิดเอาโลด เบิ่งมีเปียงหมากพริกลาวเบิ่ง โอ้ย เอา ต้นทุเรียนเจ้าเป็นหยังคือตาย อันนี้ต้นนี้หยังเนี่ย โอ้ย อะโวคาโด มีฮอดอะโวคาโดพุ้น หมากนงหมากนาวลาวพุ้นล่ะ โอ้ย ผักกาดกระจ้อนลาว ผักกาดกระจ้อน ผักกาดแซ่ มีสู่อย่างสู่แนว มาเบิ่งอันนี้บัดเนี่ย โอ้ อันต้นทุเรียนลาว จักหน่อยก็ได้กินหน่วยเด้นี่ ข่าตะไคร้ใบบักกูด โอ้ย สารพัดสารเพมาไว้ สะออน สะออน เบิ่งมะเขือ เขีย สารพัดสารเพเราเด้อเนี่ย โอ้ย สะระแหน่ จ้ะว่า อีพ่ออีแม่ สะมางามคักงามแน่ พุ้น กึ่นชงกึ่นชัย สะระแหน่ โอ้ย โพดโพ งามโพดงามโพ ออกมาสะออนหลาย มาหาซื้อผักเรา เอาทุกอย่างที่ขวางหน้า มาซื้อไข่มดแดงกับเรา เราเอิ้นมาเอาไข่มดแดง เราไปหาแหย่ทางระยองมา โอ้ย สะออน ผักอัน อิหยังฮ่องเต้ก่อนนี่นะ ผักอันเจ้ากับเจ้ามันปลูกได้งามเบิดซุอย่างซุแนวเนาะ ข่อยสะออนหลาย คะน้าฮ่องเต้บ่แม่นบ่ โอ้ย สะออน โอ้ย เจ้าคือบ่หลีเอาโลด เอาบ่ตัดจั่งค่อยมาแตกใหม่เตี้ย เตี้ยแม่นบ่ สิได้จำไว้แล้วบ่ให้ตัดเอา ว่าเอื้อยข่อย จัดการ จัดการตัด จัดการ อันนี้เอาละ เออ ตะเวน อยู่พุ้นล่ะ อยู่หมู่บ้านเดียวกันนี่แหละ เราอยู่โซนทางเทิง ตุข่อยอยู่โซนทางล่าง มีระดับชั้นนี่เนาะนี่ <laughs> โอ้ย ส่ำนี่แหละจ้า มาสะออนผักเราไปแล้วคลิปนี้ บ๊ายบาย ได้คลิปพร้อม ได้ของพร้อมกันยังวะ ไปแล้วจ้า โอ้ย มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว มาสะออนผักเพิ่นอีกแล้ว เพิ่น สารพัดสารเพพุ้นล่ะ เอ้ย ข่อยตัดเอาเองเลยพุ้นล่ะ สิ่งที่ไปเอานะจ๊ะ คือ ไข่มดแดง สะออนบ่
ใช่ ใช่
สิ่งที่ได้นะจ๊ะ
อะไรคะ
โอ้ย ผักสะออนหลาย เบิ่งผักข่อย
แกงก็ได้ คั่วก็ได้ ยำก็ได้
สะออน ผักขึ้นฉ่าย สะออนหลาย
เขาไม่เรียกยำหรอก เรียกก้อย ก้อย ก้อย ก้อยไข่มดแดง
โอ้ย งาม งามโพดงามว่า